ตั้งแต่มาเจ้าของยังไม่ได้หยุดมือเลยนะครับ นี่กำลังทอด ปลาทังก้า เอาว่ามันมันไหม้หมดแล้วบ่
พอยัง พอแล้ว
พอแล้วตักกันเลย อ่าครับปลาทังก้าปลาทังก้านี่ของ พี่สุพลฤทธิ์ไทยสงฆ์ครับเมื่อวานผมไปบัวใหญ่มาพี่สุพล กับพี่น้อยภรรยาพี่สุพลให้มา น้องเดือนเพิ่งหยุดมือ ทำส้มตำ
ถ้าไปบ้านยายจันทร์นะ
อันนี้ยังไม่ก่อนนะ
ได้แล้วน้ำมันแรง เห็นไฟมันก็สุกแล้ว
ไปไม่ได้หรอก
<laughs> นี่ดูอีกเมนูนึงครับ น้องเดือนย่างปลาช่อนตัวละเป็นโลเลย ปลาช่อนย่างเกลือ
ส้มตำข้าวเหนียวอร่อย
ฝีมือบุญยิ่งครับมาถึง อากาศแห้งแล้งร้อน แต่
เออยิ่งเอาพัดลมมาก่อน
น้ำใจน้ำใจเจ้าของบ้านไม่ร้อนไม่แห้งเลยครับ ดูเลยตั้งแต่มาเดินเหงื่อไหลคายย้อยเลย แต่อีกมุมหนึ่งครับพี่น้องเราไปดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ขมักเขม้นคำ เหงื่อไหลคายย้อยมุมนี้ก็ขมักเขม้นเหมือนกันครับ ดูนะครับ
นั่งสบายเลย
<laughs> มุมนี้ มุมนี้ก็นั่ง
โน่นคนนู้นคนเดียว อย่านั่งง คนนู้นคนเดียวขนาดว่าฟันไม่ดีนะ
มุมนี้ก็นั่งบริหารส้มตำฝีมือน้องเดือน วันนี้มีส้มตำสองจานพี่น้องอย่าแปลกใจนะครับมันมีปลาร้า
บ้านนา
บ้านนากับปลาร้าเอ่อบ้านน้องเดือน
อืม
แหมปลาช่อนตัวนั้นเนื้อหวานมากครับกิโลนึง
โลกว่ามั่ง
น้ำหนักโลกว่า
แม่กินคนเดียวเนี่ย ฮ่า
เออ
มึงใส่ร้าย
เอาชื่อ
ลูกเขยกิน
อันนี้ชื่อจริงชื่ออีห่าเหรอ
เออ
อ๋อ
นี่เขากำลังออกไอ้นี่อยู่นะสื่อ
ฮะ
พูดจาเพราะๆหน่อย
ทำไมมันไม่กรอบครับ
เหรอ
พูดจาเพราะๆหน่อย
เดี๋ยวต้อง อีกรอบซะแล้วมั้งเดือนมันไม่กรอบเหรอบุญยิ่งดูดิ
ให้น้องชิมก่อนโอ้ยยังร้อนอยู่ลูกเขยกินหมดเลย
นี่รสชาติ
เอาจานกินหมดนะเนี่ย แล้วก็ไปถ่ายวิดีโอที่หลัง
รสชาติบ้านๆ
ยังไงครับ อันนี้เหรอ
มันประกอบเฮ้ยมันกรอบเนี่ย
ยังไม่เย็น
มันประกอบกับเติมมันจังนิดนึง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
แย่มันขมพอ บรรยากาศกินปลาย่างเกลือ ใน บรรยากาศที่นี่มันไม่เหมือนที่บ้านครับ
ใครสนใจก็ตามมาอืมตามมา
มันอร่อยกว่า มันได้บรรยากาศ มันได้วิว
ดูดิวิว
มันได้ทิวทัศน์ มันได้ฟินนะครับ ลมพัดเย็นๆ
วิวหลักล้าน
ลมพัดอยู่นะครับ ริมทุ่งนา บ้านบุญยิ่งอยู่อยู่ติดทุ่งนา ก็จะเป็นธรรมชาติของพื้นถิ่นอีสานเนาะ อีสานก็จะติดทุ่งนาอย่างนี้ครับ
ไม่เที่ยง
ก็จะเป็นหมู่บ้าน
อยู่ข้างนอก
อยู่กันแออัดอยู่แต่ว่าบ้านใครอยู่ติดทุ่งนาก็จะได้เปรียบเรื่องอากาศ วิวก็จะดี อาหารวันนี้สุดยอดมากเลยครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ไม่กินนะกินข้าวมาจากประทายแล้ว
ได้ปลาไป
แต่น้องเดือนบอกว่ามีปลาเผานะอาจารย์โอ้งั้นอดไม่ได้เลยต้องกิน
ก็เลยต้องกิน กลัวเจ้าของบ้านเสียใจ
นะ
เลยต้องกินไง
<laughs>
มาช่อน
กินให้หมดนะแม่
โอ้ยกินข้าวเหนียวอิ่มละ